พลอย อัยดาเคลื่อนไหวโพสต์แรก พาลูกเข้าวัดทำบุญรับปีใหม่ หลังจากที่เงียบหายจากโซเชียลไปนานสำหรับพลอย อัยดาหลังชีวิตเจอมรสุมอย่างหนัก เพราะสามีกัน กันตถาวร ถูกควบคุมตัวในเรือนจำจากคดีดิไอคอน ล่าสุดพลอย อัยดาได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความแรกผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว พลอย อัยดาโดยพาลูกๆน้องพร้อมและน้องพราวเข้าวัดทำบุญ ให้อาหารปลาต้อนรับปีใหม่ 2568 เขียนข้อความไว้ว่า Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ อีโมจิหัวใจสีแดง หลังจากที่ได้โพสต์ออกไปชาวเน็ตก็ได้เข้ามาคอมเมนต์เพียบ อาทิ คิดถึงที่สุด อีโมจิ cry น้องพร้อมน้องพราวแม่พลอย ทั้งครอบครัวเลยจ้า ขอให้ครอบครัวน้องพลอยหมดทุกข์หมดโศก ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในเร็ววันจ้า สวัสดีปีใหม่ครับ น้องพร้อมน้องพราว อีโมจิ heart คิดถึงหนูทั้งสองคนมากครับ สวัสดีปีใหม่ คิดถึงครอบครัวคุณกันทุกคนนะ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้ปีใหม่นี้โชคดีทุกเรื่องครับ ได้ไปหาคุณพ่อบ้างไหมครับ คิดถึงน่าดูเลย